สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือ ผมจะขึ้น rank Grand แต้ม 20,000 นะครับ วันนี้ผมดันมาทั้งวันเลยวันนี้ไม่ได้ดูหนังไม่ได้อะไรของผมเลยนะ ผมตั้งใจดันเพื่อคนดูให้มันทันคลิปตอนเย็นนะครับ ผมตั้งใจดันมากๆ แบบคือแบบตั้งใจสุดๆอะเพื่อแบบอัพคลิปให้ตรงเวลา แต่ มันไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน คือเกมนี้ผมก็ลบไป 97 นะครับ เนี่ย คือกำลังจะขึ้น rank Grand แต้ม 20,000 แล้วอัพคลิปให้ทุกคนดูพอดี แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ก็คือลบไป 97 นะครับทุกคน ผมก็เลย <laughs> ไปตั้งใจดันต่อนะ ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ ในเมื่อผมตั้งใจเพื่อคนดูขนาดนี้ ผมเลยไปดันต่อครับทุกคน ไปดันยาวๆประมาณหลายเกมมากๆ แต่ว่ายิ่งดันยิ่งแดงนะครับ ก็คือลบรัวๆเลย คลิปขึ้น rank Grand แต้ม 20,000 พรุ่งนี้ตอนเที่ยงกว่าๆตอนบ่ายนะครับ รอติดตามดูได้เลย ผมจะพยายามแล้วตั้งใจดันให้ทันวันพรุ่งนี้เที่ยงกว่า ก็คือบ่ายโมงให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับ